ปัญหาหนึ่งที่ มือใหม่ต้องเจอสำหรับการเลี้ยงมดแดงคอนโด ครับอันนี้เป็นรังเทียม ที่เราเตรียมเอาไว้ให้เขาอยู่ เดิมเขาก็มาอยู่กันจนเต็ม มดงานเข้ามาอยู่ขนไข่เข้ามาอยู่ เต็มชักใหญ่แล้วก็ดูแลไข่อยู่ตรงนี้ เมื่อวานเนี่ย นำ มดมาเติม เป็นรังธรรมชาติ รังที่เป็นใบไม้ เขาก็คงจะรับรู้ได้ว่า มีรังตามธรรมชาติมาวางไว้ตรงนี้เขาก็เลย ลง จากรังเทียม ขนไข่แล้วก็ลำเลียงกันลงมา อยู่ที่รังเทียมจนเกลี้ยงเลย ทีนี้ผ่านไปหนึ่งวัน วันที่สอง น่าจะเป็นไปได้ว่า รังตาม ธรรมชาตินี่เริ่มแห้ง พอรังตามธรรมชาติเริ่มแห้งก็จะมีมดงานกลุ่มหนึ่งที่เขาเริ่ม ออกจากรังตามธรรมชาติ เขาก็จะ ขึ้นไป ข้างบนคืน ครับสังเกตว่าจะมีกลุ่มหนึ่งเขาเริ่มกลับแล้ว เริ่มออกจากรังตามธรรมชาติแล้วก็กลับขึ้นมาด้านบนขึ้นไปหารังเทียมคืน พอ กลุ่มหนึ่งก็จะมาออกันอยู่ตรงนี้ กลุ่มหนึ่งก็ กำลัง กลับไปที่รังเดิม ก็ ไม่รับประกันว่าเขาจะกลับไปที่รังเดิมทั้งหมด หรือว่าเขาจะมาอยู่ที่รังใหม่เพราะว่ากลุ่มหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็กำลัง กำลังออกกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็สองสามวันก็รู้ครับเพราะว่าเมื่อรังธรรมชาติเขาแห้ง โดยธรรมชาติของมดแดงเขาก็จะขึ้นมาหารังใหม่อาศัย ซึ่งอยู่ที่ชั้นบน เดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะ กลับไปที่รังเดิมฝั่งโน้นหรือว่าเขาจะเข้ามาอาศัยอยู่ในรังที่เขากำลังออกันอยู่กำลังมีมดงานเข้าไปสำรวจกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันในตอนต่อไปครับ